สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดอกอ้อบ้านนา เย้ นี่ นี่ พาเบิ่งบักแตง เบิ่งบักแตง เบิ่งบักแตง สิปิดบักแตงไปกิน เบิ่ง เบิ่ง นี่
แม่ไม่เลี้ยงหมามั่ง
เบิ่ง ดูแม่อ้อจะปิดบักแตง เอาบักแตงไปกิน นี่บักแตง นี่ เย้ บักแตง เอาไปต้มมาม่า เอาไปต้มมาม่า
อะไรวะ
ดู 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 ยายปลูกบักแตง โอ้ นี่อีกหน่วยหนึ่ง เอาเดี๋ยว เก็บบักแตงไปกินพี่น้อง เขาได้กิน มึง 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 นี่ บักเขือเทศ บักเขือเทศก็กำลังเป็นหน่วยพี่น้องดิ มึง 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 บักเขือเทศ งามงาม เก็บบักแตงไปกิน กับป่นกับแจ่ว แต่ว่าอ้อสิเอาไปต้มมาม่าดอก บักแตงมันฮ้อน มันเลยไอ้นี่ มันฮ้อน มันฮ้อน เด็ด เด็ดบักแตงไปกิน นี่พี่น้องนี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่ง ได้หลายแล้วเด้ บักแตง บักแตงดกดกนี่ นี่มันว่ามันทันได้ใหญ่ แต่ว่ามันเหี่ยว มันแดดหลาย มันแดดฮ้อนหลาย เอาหน่วยใหญ่ๆ นี่แหละไปกินน่ะ ตัวน่ะ เอาแม่นโลด มันเว้าบ่เพราะ แฟนคลับจะว่าเด้อ เว้าบ่เพราะ <laughs> นี่ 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 นี่